ลองตัวนี้เลยแล้วกัน ตายหรือเปล่า ก็ดูเอาแล้วกันครับ ตายหรือเปล่า ต้อง slow ให้โดน
그만 놀죠.
โอเค ไม่ตายเว้ย
언제까지 웃 을 수
วิญญาณตามติด อาฆาตแค้น เรียบร้อยหนึ่งศพ อีกหนึ่งศพ สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมจะมาเล่น Vex นะครับตัวใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเข้าเกมเลยนะฮะก็คือเป็นตัวที่หลายๆคนชอบมากซึ่งเป็นตัวที่เล่นง่ายน่ารัก character ถูกใจใครหลายๆคนคือหน้าตาเนี่ยดูง่วงนอนนะครับแต่จริงๆคือแบบโคตรโหดครับ ส่วน rune ที่ใช้นะครับผมจะใช้ rune เป็นประมาณนี้เลยนะครับจะใช้เป็น Elect นะ ไอสายฟ้าฟาดมากกว่า Dark Harvest เพราะว่าในช่วงต้นเกมมันจะใช้แบบ solo queue ง่ายมาก ไปฆ่าป่าไปฆ่า sup อะไรเงี้ย อันนี้โหดกว่า แต่ถ้าใครชอบแบบเวอร์เวอร์ late game ก็นี่เลย Dark Harvest ส่วนอันรองก็ประมาณนี้ครับแล้วก็อีกช่องหนึ่งผมจะใช้เป็นสีฟ้านะครับ Inspiration ก็คือจะใช้เป็นคุกกี้กับยา เอามาอยู่เลนง่ายๆมาแล้วครับตอนนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟเกาหลีนะครับเซิร์ฟที่ไม่มีการโยน วินัยดีนะครับแล้วก็พูดคุยกันดีเป็นกันเองนะครับทุกคน ในช่วงต้นเกมนะผมจะออกเป็นยามากกว่า Doran Ring นะครับเพราะว่าผมเอา rune มา rune รองที่มันกดยาได้เยอะ แล้วมันทำให้อยู่เลนง่ายด้วย อุ้ยหรือว่าหนึ่งมีการ invade
그래, 알겠으니 까
ไอตัวนี้ข้อเสียของมันนะครับก็จะเป็นเรื่องของ skill shot ถ้า skill shot ไม่โดนตัวมันจะไม่มี damage เลยแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง mobility เฮ้ย เสียดายไม่โดน ไปได้ครับ ไม่มี skill หนีถ้าโดนอะไรก็ตาย แต่ก็เป็นตัวที่ฆ่าพวกตัวไม่มี skill หนีได้ดีเหมือนกัน นะเดี๋ยวอธิบาย passive นิดนึง passive ของมันเนี่ยเอาง่ายๆ คือ fear ครับทำให้อีกฝ่ายกลัว เวลาอีกฝ่ายเข้ามาแล้วเรากด skill สวนเนี่ย
해로잉에 딱 맞는 곳이야.
ก็คือแบบอีกฝ่ายจะถอยไปเลย ซึ่งถ้าเราใช้ในช่วงกลางเกม late game เนี่ย ไอ passive ของแม่งนี่โคตรแรงเลย แค่นั้นแหละ ช่วงต้นเกมก็ solo queue ง่ายเหมือนกันนะผมว่าผมลองเล่นหลายเกมละ
와,
เป็นตัวที่ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยมี damage นะแต่จริงๆคือแม่ง โคตรแรงเลย ดูดิ เอาล่วงแล้ว ล่วงแล้ว First blood ไป เพื่อนยกนิ้วให้สองคน
좋네.
นึกว่าหน้าหมา ไม่ใช่นะ โอเคเวลาเราเกิดแบบนี้เราซื้อแหวนมาก่อน อันหนึ่งนี่ครับ เอามาใส่นิ้วสักหน่อยมือว่างไม่ใช่
마다 노는
คือเวลาที่เรา snowball ใช่ป่ะหรือว่าเราเกิดจัดๆอ่ะ
사람들이나
ไอแหวนเนี้ยมันจะขึ้นต่อเป็นเมใจได้ไอสมุด ไอ skill 3เนี่ยคือเวลาเราใช้ใส่ไม่ว่าจะเป็น minion หรือว่าจะใช้ใส่คนนะครับแล้วเรากดตี auto attack เนี่ย ก็จะใช้ passive เหมือนกัน เดี๋ยวผมใช้ให้ดูนะ สมมติเราใช้ไปปุ๊บเรากดตีเนี่ยเห็นว่ามันจะมีสัญลักษณ์ เรากดดึงมาเห็นว่ามันจะมีโบนัส damage อยู่ ทำให้เราเนี่ยตีแรงขึ้นด้วย แต่ตอนนี้ผมขอไปฆ่าไอ้นี่ก่อน คินเดรดแฝงขึ้นมาน้อง ยกดีให้ผมอีกนะนึกว่าหน้ามา ไม่ต้องกลัวมานาหมด แล้วก็ passive เนี่ยเวลาเราใช้อย่างเงี้ยคือ การที่จะโดน gank ก็ยากเหมือนกันนะ ถ้าอีกฝ่ายไม่ใช่ตัวชงแบบจ๋าๆ ถ้าเราเก็บ passive ไว้เราไม่ใช้ skill มั่ว พอเข้ามาปุ๊บเรากด fear อีกฝ่ายถอยโอเคเราวิ่งหนีจบ กลับบ้านรอบแรกเนี่ย มันจะมี2ทางเลือกเลยก็คือเราจะขึ้นเป็น item ชิ้นแบบใหญ่ไปเลยนะฮะหรือว่าเราจะใช้รองเท้าเจาะเกราะเวทแรงๆแต่ผมจะใช้เจาะเกราะเวทแรงๆนะเพราะว่าตอนนี้ผมเกิดมาก ต้องการที่จะฆ่าใครสักคน คือถ้าใครแหลมๆมาอยู่แม่น้ำเงี้ยผม ulti น่าจะทีเดียวตายเดี๋ยวลองดู อันนี้ไม่แน่ใจ
이게 왜 구려?
ขอสุ่มเลยแล้วกันครับ โดนครับผม
잘 가.
อีกตัวดีไหม
난 인생.
ถ้าผม skill 3โดนอ่ะหน้าใส่อยู่
그럴 거야.
นี่ฮะ คือความแรงของมันอ่ะผมบอกได้เลยว่าของจริง แล้วเวลา ulti ฆ่าได้นะครับก็จะ reset แบบเรื่อยๆ กดได้เรื่อยๆไม่มีหมดอ่ะ ฆ่าปุ๊บกดฆ่าปุ๊บกด ตัวแม่งแบบโหดนะเว้ยแต่ต้อง skill shot ให้โดน
아, 그림자야. 적당히 좀 해.
โอ้คือ passive มันแรงมากเลยนะ
난 쉬웠네.
โอเคเดี๋ยวเราเก็บ cooldown ไว้นะครับ เล็งไว้มันจะกลับบ้านตรงไหนประมาณตรงนี้ ประมาณตรงนี้สุ่มโดน โอ้ยไม่โดนไม่โดน เอ้า จะใส่ซะหน่อยตะกี้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราไม่รู้กัน อ้าวมีคนอินเวดตลกแล้ว ตลกแล้วแบบนี้ เฟียไป อุ้ยแฟดเลย ปล่อยไปปล่อยไป
여긴 뭐 이렇게 알록달록해?
เดี๋ยวเราไปเล่นจังหวะชัวร์ๆดีกว่า อย่าบอกนะยังอยู่อ่ะ หิวไก่ปะเนี่ยเรา โอเคว่าหิวไก่ โอเคช็อตล่างน่าจะพอได้อยู่ช็อตนี้ โอ้โหเสียดายมาก โอ้ตายต้องตาย เสียดายมากมันกดตีทัน แม่ ถ้ามันไม่ save นะตะกี้ผมว่า3นะ น่าจะหายนะ
별로네.
ไปซ้อนอยู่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  ตอนนี้ผมได้ item ทีเด็ดมาละ รูเดน ซ้อนอยู่ซ้อนอยู่เพื่อน วิ่งมาทางนี้สิครับ พี่ครับ โอ้ my god สโล โอเค แม่ วิ่งมาซ้อนแต่ไปบวกเขาเชย และอีกอย่างหนึ่งคือถ้ามีวอร์ดเยอะนะครับ เราสามารถฆ่าคนได้เรื่อยๆเลยนะแบบวอร์ดตามพงตามพุ่มเนี่ยวอร์ดตาม เลนกลางถ้าเลนกลางไม่มีป้อมเราวอร์ดตรงกลางอะไรเงี้ยลึกๆอ่ะ เราเห็นปุ๊บเรากดตีใส่ตายนะฮะ ถึงตายนะฮะ ลองตัวนี้เลยแล้วกัน ตายหรือเปล่าก็ดูเอาแล้วกันครับตายหรือเปล่า จะได้รู้ว่าตายหรือเปล่า แรงจริงแรงจริง เราก็ขึ้นเป็นไอเทมชิ้นนี้เลยครับ ทีเด็ดอีกชิ้นหนึ่งเหมือนกัน เสริมความแรง โอเคเอาไว้นี่ก่อน สโล
유령이 되는 게 얼마나 멋있냐.
อันตีโดนเรียบร้อยหนึ่งศพ อันตีโดนอุ้ยไม่โดน หลบได้พิวมาก
말고.
โอเคคือจะแรงไม่แรงต้องอยู่ที่ passive ด้วยนะถ้ามี passive คือผมว่าแม่งโคตรแรง อย่าพยายามใช้ skill แบบ หรือว่าจะฆ่าใครตอนที่ยังไม่มี passive นะฆ่ายากนิดนึง แต่ถ้ามี passive ผมว่ายังไงก็ตาย ลองจากนี่เลย โอ้ใช้ไม่โดน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร cooldown ไว้ แล้วเราก็ขึ้นเป็น Void Staff นะครับ Void Staff แรงกว่า Rabadon ไอตัวเนี้ย คือมันไม่ใช่ damage แบบ burst แบบตุ้มตามตุ้มตามมันไม่ใช่นะมันคือ มันเหมือน assassin mage นิดนึงอะ
아, 다 거기서 거기지 뭐.
เฟีย ไม่ให้หนี อุ้ยเจ็บมาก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 
고개를 왜 돌 려?
แก้แค้นก่อน
난 눈만 돌리면 돼.
แก้แค้นก่อน มานี่สิจ๊ะ ปุ้ม
그렇게 난 가리면 돼.
แรก โอเค ผมอยากลองเหมือนกันถ้าไม่มี ulti ฆ่าได้ไหมอะ เกินขนาดนี้ น่าจะไหวแหละ ลองดู ต้อง slow ให้โดน
그만 설쳐.
โอเค ไม่ตายเว้ย
언제까지 웃을 수는 없어.
วิญญาณตามติด อาฆาตแค้น เรียบร้อยหนึ่งศพ อีกหนึ่งศพ อีกหนึ่งศพดีไหมไม่มี passive แล้วอะ
랑난 인생. 아, 나도 못 보지. 그림자야.
วิญญาณอาฆาตแค้น
아쉬워서 어쩌
อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยไป
나
pentakill ไป
그걸로
ปุ้ม <laughs> แย่ง pentakill
부럽잖아.
นี่นะครับความโหดของ Vex นะครับเวลาที่มันเกิดแล้วมันหยุดไม่อยู่ อันนี้คือข้อดีของมันมากเลย คือแบบเกิดแล้วโคตรสนุกกับตัว และเป็นเลนกลางที่ค่อนข้างจะถือว่าเล่นง่ายนะผมว่า ใครที่อยากลองเล่นก็เล่นได้ครับลองดูสนุก